มารวม cushion กันอีกแล้วรวมกันได้ไม่จบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ รอบนี้เนี่ยมาเป็นตัวเด็ดตัวดังใน TikTok เลยทีเดียวเธอ cushion ที่ผิวขาวเหนือมนุษย์ ฮะและเราจะอยากผิวขาวเหนือมนุษย์ไปทำไม ผิวขาวแบบอะไรแบบเอเลี่ยนใช่ไหมทุกครั้งที่แบบรีวิวอะไรแล้วเราให้คะแนนเยอะอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเราอวยหรืออะไรงี้นะแล้วมันดีใจไปด้วยเพราะว่า
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
เอาละแม่มารวม cushion กันอีกแล้วรวมกันได้ไม่จบไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยก็เป็นมิสงานผิว cushion แป้งรองพื้นเนี่ยชอบซื้อมาก รอบนี้เนี่ยมาเป็นตัวเด็ดตัวดังใน TikTok เลยทีเดียวเธอ มีแต่ตัวปึ้งปึ้งงานผิวสวยๆช่ำๆใครรอตัวไหนอยู่ รอดูกันได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe ให้หน่อยนะ ใครดูกันอยู่เนี่ยอาจจะแบบมาดูกันครั้งแรก หรือว่าติดตามกันมาหลายปีแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะคะ กดแค่1วินาทีเท่านั้นไม่เสียเงินไม่เสียเวลาอ่ะกดเสร็จแล้วไป ตัวแรกตัวนี้เลยกระแสแรงมากเธอเซวาจ้า คือฉันเห็นคนรีวิวใน TikTok เยอะมาก แล้วก็เคยมีคนมาคอมเมนต์ขอรีวิวตาด้วยนะคะ วันนี้จัดให้แล้ว ตอนแรกเนี่ยไม่กล้าซื้อ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่มีสีผิวเรา แต่พอดูปุ๊บเขามี 04 สีแทน ก็เลยคิดว่าน่าจะพอได้จำไม่ได้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่เบอร์นะ แต่แบบพอมันขึ้นเป็นเลข4รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ม พอซื้อมาปุ๊บปรากฏว่ามันก็เข้มแบบที่ใช้ได้ ไม่ได้เข้มมาก เข้มแบบที่ผิวไอตาใช้ได้แบบกรุบกริบ อาจจะไม่ได้แบบเป๊ะกับผิวไอตา 100% แต่ก็ถือว่า 90% ถือว่าไม่น่าเกลียด โทนสีคือสวยมาก ต้องบอกว่าไอตาไม่เคยใช้งานแบบ cosmetic ของเซวา เราจะเห็นแบรนด์นี้ในเรื่องของ skincare เรื่องอะไรอย่างเงี้ย พอต้องมาซื้อ cushion อะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะดีไหม แต่พอลงหน้าไปคือ finish ดีมาก ชอบมาก เนื้อดีมาก ในหมวดของความปกปิดนะ คือเขาเนี่ยปกปิดปานกลาง แต่ว่าบิวได้ให้มันเยอะขึ้นได้ มันจะไม่ได้แตะปุ๊บแล้วมันตึบเลย ไอตาค่อนข้างชอบนะ ไอตาให้ 5 เต็ม 5 เลย ไม่ได้หมายความว่าเขาปกปิดมากที่สุดหรือตึบที่สุด แต่มันรู้สึกว่ามันเป็นความปกปิดที่กำลังดี มันไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ถ้าเราอยากได้เยอะ เราก็บิวบางจุด แล้วมันได้ finish ที่มันดูสวยอะเวลาบิวแล้วมันก็ยังดูไม่หนา finish ผิวก็เอาไปเลย 5 เต็ม 5 แม่สวยมาก คือไอตาเป็นคนผิวมันนะ แต่ก็จะอยากได้ finish ผิวที่มันดูไม่ glow ไม่ฉ่ำเกิน แต่ก็ต้องไม่แห้งเกิน แต่ตัวเนี้ยดีอะผิวดารา อันนี้เรื่องจริง ผิวดาราเรื่องจริง ความติดทนให้ไป 4 เต็ม 5 นะคะ จริงๆ ติดทนค่อนข้างมาก ยิ่งถ้าเกิดเราเซตแป้งฝุ่นตาม หน้าคือแบบสวยเลย ตอนกลางวันอาจจะมีแบบนิดหน่อย แต่ก็คือน้อยมาก ความเบาสบายผิวก็ให้4เต็ม5แต่จริงๆ ถ้าเกิดเราทาแบบ1รอบแล้วก็ไม่ได้บิวน่ะ ก็ถือว่าเบาสบายผิวมากนะ แต่จะมีการบิวบ้างในช่วงบริเวณที่แบบเป็นสิวเป็นรอยสิวเนาะ ถ้าเกิดเราบิวขึ้นนิดนึงก็อาจจะแบบรู้สึกถึงเนื้อ cushion นิดนึง แต่ว่าไม่ได้หนักเลยค่ะในหมวดของแพ็กเกจเนี่ย ถ้าเกิดเอาเรื่องของความสวยงามเนี่ย ภาพรวมดูดี แต่รู้สึกว่าดูไม่กองแกงเลย ดูไม่ใช่ cushion ที่ดูแบบดูถูกๆอะทั้งที่เขาขายในราคาที่ไม่เกิน 400 บาท แต่ว่ามันดูแพงแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้น luxu แต่มันจะมีนิดนึงก็คือตลับเนี่ยค่ะ เวลาปิดมันจะไม่มีความแบบแก๊กลงไป มีความแบบดูดๆกันนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดูดแรงมาก แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีโอกาสเผยอในอนาคตไหม แต่อย่างตอนนี้ที่ตาใช้อะอย่างเวลาปิดเราดูตรงก้นมันเนี่ยนะคะ ฝั่งนี้จะดูว่ามันปิดสนิท แต่ฝั่งนี้มันจะแอบมีแบบเส้นๆนิดนึง แต่เลยไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีโอกาสที่มันแบบจะไม่ค่อยสนิทไหม มันอาจจะสนิทแต่ตอนนี้เราไม่สนิทใจ <laughs> แต่ว่าถ้าภาพรวมแต่ว่าสวยมาก แล้วก็พับทำออกมาได้ดี ค่อนข้างนิ่มเลย แต่ก็เคยเจอแบรนด์อื่นที่พับดีกว่านี้นิ่มกว่านี้ อันนี้ก็เลยแบบให้ไป4เต็ม5ค่ะ ราคาเนี่ยเขาขาย 395 บาท ถ้าไม่เกิน 400 บาทไอตาให้ 5 เต็ม 5 หมดเลย คือมาตรฐานราคาของ cushion เนี่ยจะสูงกว่าราคาของรองพื้นนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแพ็กเกจไปด้วยส่วนหนึ่งนะคะ รวมแล้วน้องคนนี้ได้คะแนนไป 4.5 เต็ม 5 คะแนนค่ะ วันนี้เราเปิดคลิปมาที่คะแนน 4.5 เลย ดีใจมาก คือทุกครั้งที่แบบรีวิวอะไรแล้วเราให้คะแนนเยอะอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเราอวยหรืออะไรงี้นะ แล้วมันดีใจไปด้วย เพราะว่ามันไม่อยากมีใครที่ซื้อของมาหรือใช้ของแล้วภาวนาให้มันใช้ไม่ดี มันไม่มี เราภาวนาให้มันใช้ดี แล้วพอใช้ดีปุ๊บแล้วมันแบบสะใจอ่ะ มันสะแก่ใจมันแบบนี่แหละ นี่ต้องอย่างนี้ มัน
คือสามารถปิดคลิปตอนนี้แล้วออกไปซื้อได้เลย เพราะว่าได้ตัวที่ดีแล้ว
มันมีดีกว่านี้ มันมีดีกว่านี้ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอ้ายดิฉันตื่นเต้นกับวิดีโอนี้มาก เพราะวันนี้แบบเป็นความรวมดาวงานผิวสวย ตัวนี้นะคะ ติดตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้ว กดดูตรงนี้ได้เลย YouTube ติดตะกร้าได้แล้วนะคะทุกคน นี่กดเข้าไปช็อปแล้วก็พิกัดตรงนี้ได้เลยสะดวกมากๆ ต่อมา De Grand ตัวนี้ซื้อเพราะอะไรรู้ไหม เห็น ad ตัวหนึ่งเขาบอกว่า cushion ที่ผิวขาวเหนือมนุษย์ ฮะ และเราจะอยากผิวขาวเหนือมนุษย์ไปทำไม ผิวขาวแบบอะไร แบบเอเลี่ยนใช่ไหม ผิวขาวแบบอะไร แบบไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างนี้หรอ ก็เลยกดเข้าไปดูในตะกร้า แต่ดิฉันก็ไม่ได้กดสีขาวเหนือมนุษย์มาหรอกนะคะ ขาวเหนือมนุษย์เนี่ยจะเป็นสี00นะคะ มันจะตลกเกิน ถ้าดิฉันใช้เนี่ยมันแบบไม่ได้ อะใครอยากดูไอตาใช้ De Grand สี00ขาวเหนือมนุษย์ เดี๋ยวจะทาแล้วก็พอกอย่างนี้เลย เป็นพี่สาวชาวจีนเลย แต่ทีนี้ไอตาซื้อของเขามาเนี่ยเหมือนจะ03เพราะว่าถ้าเขามีถึงเบอร์ไหนแต่ก็จะซื้อเบอร์นั้นแหละ ถ้าแบบสมมติเต็มที่คือเบอร์3แล้วซื้อเบอร์3เต็มที่คือเบอร์4แล้วซื้อเบอร์4เรารู้สึกว่าโอเคไอ้400นะขาวเหนือมนุษย์จริง แต่03ไม่เหนือมนุษย์แน่นอน เราน่าจะใช้ได้กุกกุกอาจจะผ่องกว่าผิวนิดนึง แต่พอมาทาปุ๊บขาว เบอร์ 3 แล้วก็ยังขาว คือเบอร์ 3 ของเขามันเหมือนแบบเบอร์ 2 ของแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ติดเหลือง แต่ทีเนี้ยมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ เพราะว่าเขาเองก็โปรโมทว่าในที่สุดก็มีแล้ว cushion ที่สีไม่ติดเหลือง เพราะบางคนเขาไม่ได้ผิวเหลืองมาก แต่อย่างเราผิวเหลืองมันขาวนิดนึงในเรื่องของสีเนี่ยให้ไปแค่3เต็ม5คะแนน ตัวนี้ความปกปิดเนี่ยถือว่าปานกลางค่อนไปทางปกปิดมาก เป็น cushion ที่ full coverage ไอตารู้สึกว่าแบบทาไปปุ๊บแล้วแบบปึ้งเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ามันตึบหรือมันดูแก่ขนาดนั้น แต่ตารู้สึกว่ามันปึ้งไปนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนที่ใช้งานผิวเราไม่ได้อยากจะปกปิดในทุกจุดของใบหน้า เราอยากจะแบบสมมุติแบบรอบแรกก็ปกปิดปานกลางแล้วก็บิวบางจุดเอาอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันก็จะตึงขึ้นมาเลย แล้วแต่คนชอบ ถ้าให้คะแนนถึงเรื่องความปกปิดไอตาก็ให้5เต็ม5นะ เพราะว่าเขาเคลมว่าเขาปกปิดดี แล้วเขาก็ทำออกมาได้ดี อาจจะค่อนข้างเต็มที่ไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียด finish ผิวตัวนี้ finish ผิวค่อนข้างสวย แต่ต้องเทียบว่าสวยในความปกปิดสูง เขาก็จะแบบหน้าเต็มหน้าฉ่ำอยู่นิดนึง แต่ตาเจอปัญหาก็คือพอมันปกปิดสูงอะแล้วเวลาทาตรงหน้าผากอะหน้าผากมันดูทึบ และยิ่งเนี่ยดิฉันไม่ได้ฉีดโบท็อกมาเป็นปีแล้วอะหน้าผากมันย่นเก่งมากคือหน้าผากมันยับอะเข้าใจปะไม่ได้แบบถึงขั้นเป็นเส้นริ้วรอยชัดๆแต่คือมันไม่ตึงแล้วพอใช้งานผิวที่มันมีความปกปิดที่ทึบอะหน้าผากมันทึบ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็แนะนำคนอื่นๆไว้ ถ้าเกิดเจอแบบงานผิวที่ทึบ หน้าผากให้ลงบางนิดนึง มันจะได้ดูไม่แบบหน้าสวยหน้าผากเทาดิฉันก็เจอกับตัวนี้นิดนึง แต่ก็ยังให้ finish ผิว 5 เต็ม 5 อยู่ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะทึบนิดนึง แต่ภาพรวมผิวดูสวยทึบแต่ไม่ได้ดู matte เกินหรือแห้งเกิน เป็นความหน้าเต็มออกงานผิว glow สวย ความติดทนในตาให้4เต็ม5ติดทนมากตัวนี้คือรู้สึกว่าเขาเกาะผิวได้ดีจังดีจน แล้วก็แบบออกไปอะไรอะไรกลับมาที่บ้านเนี่ยก็คือยังติดทนอยู่ แล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างดีด้วยนะ คุมมันได้แบบโอเค อาจจะไม่ได้เคลมตัวเองว่าเป็นสูตร matte แต่ว่าให้ผิวที่มีความ glow หน่อยๆ แต่ไม่ได้เยิ้มไม่ได้หยาติดทนดีค่ะ ให้ไป4เต็ม5ค่ะความเบาสบายผิว ถึงแม้ว่าเขาจะทึบ แต่ก็ถือว่าทำได้เบาสบายผิวในความปกปิดสูง เฮ้ย cushion สมัยนี้ทำดีนะ คือถึงแม้ว่าจะบ่นว่ามันทึบไปหน่อยแต่ว่าเขามี target ของเขา จะมีคนที่ชอบเนื้อแบบนี้ เบาสบายผิวถือว่าโอเคเลย ให้ไป4เต็ม5ค่ะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 390 บาท ได้ไปเต็ม 5 เต็ม 5 เลยค่ะ ไม่ถึง 400 แล้วให้ 5 ไปแล้ว น้องเขาได้คะแนนไป 4.14 เต็ม 5 คะแนนค่ะ ถึงแม้ว่าจะบ่นว่าเขาแบบตึบนิดนึง แต่คะแนนไม่แย่นะคะ สวยนะคะ แนะนำว่าเหมาะกับคนที่ผิวขาวและผิวที่ไม่ค่อยติดเหลืองน่าจะชอบค่ะใครอยากตามตัวนี้นะคะ กดตรงนี้เลยติดตะกร้าไว้ให้แล้วจ้า กดง่ายได้สะดวกมากๆเลยของแท้ของจริงไม่โดนหลอก ตัวต่อมา ตัวนี้นะ มี story มีเรื่องมีราว มาถึงดิฉันว้าวก่อนเลย กล่องสวย แพ็กเกจสวย แพ็กเกจตรงเนี้ยเป็น matte matte แต่ ไอตาลองใช้มาหลายวันแล้วยังไม่ค่อยเลอะเพราะว่าปกติเป็น matte matte อะมันชอบดูดสีที่มันไปเลอะอะไรแล้วมันจะชอบเช็ดออกไม่หมดแต่ตัวนี้มันไม่เชิง matte มันเป็นเหมือนกำมะหยี่อะมันเป็นเหมือนวัสดุที่แบบไม่ได้ matte ซะทีเดียวแต่มันเป็นนุ่มๆแบบกำมะหยี่พูดไม่ถูกชอบแล้วก็ชอบคู่สีแบบทองชมพูอะไรงี้พอมาถึงแล้วแบบอุ้ยแบบน่าใช้มากนะคะพอดิฉันเปิดมาปั้งสวยมากนึกถึง Gatsby อะไรอย่างเงี้ยคู่สีสวยอะคือเวลาเราแบบเห็นแบรนด์แบบ beauty มันก็จะชมพูเนาะแต่นี้มันจะมีความชมพูแบบที่ตุ่นๆแล้วพับอะนุ่มมากแล้วพับเนี่ยนะไม่ใช่แค่นุ่มอย่างเดียวคือพับนุ่มใครๆก็ทำได้แต่หน้าพับฝั่งนี้น่าจะเป็น PU ที่ทำแบบคล้ายๆหนังอะมันดู luxu เธอคือแบรนด์ cushion ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะแต่อันเนี้ยมันดูเหมือนเป็นงานหนังงานลายคือรู้แหละไม่ใช่หนังแท้หรอกใครเขาจะมาใช้หนังแท้กับวัสดุแบบนี้แต่มันดูดีอะชอบต่อมาพอเปิดมาปึ้งโคตรเละ <laughs> คือช็อตมากอะคือเราประทับใจตั้งแต่กล่องนะพอเปิดมานะพอเราใช้ครั้งแรกมันจะมีพลาสติกที่มันปิดแล้วเราต้องเปิดมาใช่ไหมพลาสติกติดโคตรแน่นดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกอะเราเปิดมาเนี่ยนะปั้งเละเละแบบเหมือนเนื้อมันวิ่งอะแล้วอันเนี้ยจริงๆอะเมื่อเช้ามันไม่เละขนาดนี้นะมันอาจจะใส่ในกระเป๋าจะอะไรไปเนื้อมันไหลออกมามันทะลักออกมา โอ้ my god แล้วประเด็นไอ้ที่บอกว่าไอ้แผ่นพลาสติกที่มันติดแน่นอะไอ้ตรงกาวที่มันติดแน่นนะคะไอ้ตับดึงออกมาได้แล้วในที่สุดอะแต่กาวมันยังเลอะขอบอยู่เลยอะมันยังมีเศษพลาสติกนั้นติดอยู่เลยแต่ไม่รู้มันเป็นทุกตลับไหมแต่มันมาเป็นตลับของดิฉันบอกเลยว่าชะตาขาดแล้วถ้ามันมาเป็นตลับดิฉันเนี่ยคุณชะตาขาดแล้วนะคะ <laughs> อ่ะให้คะแนนแพ็กเกจกันไปก่อนเลยพูดถึงแพ็กเกจขนาดนี้แหละเอาไป3 เต็ม 5ถือว่าใจดีนะเกินครึ่งไหลขนาดนี้ดิฉันให้3 เต็ม 5ก็ให้ในเรื่องของความออกแบบสีเสือออกมาสวยดีแม้กระทั่งด้านหลังสติกเกอร์ก็เข้ากันแต่เรื่องแบบความมีประสิทธิภาพของแพ็กเกจกักเก็บอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเป็น cushion ที่ห้ามพกค่ะใช้วางอยู่หน้ากระจกอย่างเดียวเดี๋ยวดูก่อนถ้ามันแย่มากก็อาจจะมาเมนเพิ่มนะคะเนี่ยพอมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาไอตาใช้อะไอตาปาดข้างนะเว้ยเพราะเสียดายอะไอตาก็ปาดแล้วก็แบบแตะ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 อ่ะแพ็กเกจได้ไป3 เต็ม 5ใช่ไหมความปกปิดต้องบอกว่าดีมากความปกปิดคือทำมาเป็นปกปิดกลางค่อนไปทางสูงปกปิดแต่เบาผิวปกปิดแต่บางเบามีอยู่จริงคืออันนี้งานผิวสวยคือชอบมาก5 เต็ม 5แต่พอมาเห็นแบบพวกเนื้อ cushion ที่มันไหลออกมาข้างๆแล้วมันเหมือนมันไม่ได้ไหลแบบเป็นเนื้อคือเนื้อที่ไหลออกมามันเหมือนเป็นเนื้อ cushion ที่มันคนไม่ดีอะเหมือนสีมันไม่ค่อยเท่าอะเหมือนสีมันไม่เข้ากันอะก็เลยงงว่าทำไมทาบนหน้ามันสวยวะแล้วทำไมมันไหลออกมาเลอะมันดูเหมือนแบบเนื้อมันคนไม่ดีมันไม่เข้ากันยังไงไม่รู้แต่ไม่รู้มันอาจจะมีส่วนผสมบางอย่างที่มันไม่เข้ากันอะพูดไม่ถูกแต่ตามประสบการณ์ดิฉันคือใช้แล้วชอบ finish บนหน้ามาก finish ผิวก็5 เต็ม 5เหมือนกันชอบ finish ผิวรู้สึกว่าเทรนด์ผิวปีนี้กับ finish ตัวเนี้ยผิวก็สวยให้ไปเลย5 เต็ม 5ความติดทนก็ให้5 เต็ม 5ติดทน ดีอาจจะไม่ได้แบบมากที่สุดที่รู้สึกว่าหน้ามันตึบขนาดนั้น แต่เวลาตาใช้ตาก็จะแบบเสร็จด้วยแป้งฝุ่นมันก็จะติดทนโอเค ชอบรู้สึกว่าเป็นความติดทนที่กำลังดีแล้วก็ระหว่างวันน่ะมันไม่ได้ดู matte จนเกินไปมันดู glow สวยผิวดูสุขภาพดี ความเบาสบายผิวให้4เต็ม5มันจะเป็นความปกติเลยถ้าเกิด cushion มันมีแบบระหว่างวันน้ำมันจากหน้าเราออกแล้วมันมี glow glow มันก็อาจจะแบบถ้าเราซับมันก็จะหลุดติดบ้างไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้นให้ไป4เต็ม5ค่ะสีให้5เต็ม5ไอตาซื้อมาเป็นสีเบอร์04 Honey Tan ไอตาใช้แล้วค่อนข้างเข้ากับผิวไอตาแล้วก็เหลืองกำลังดีแต่ต้องบอกก่อนว่าไอตาเป็นคนที่ผิวเหลืองเวลาใช้แบบงานผิวไอตาจะเลือกสีที่ติดเหลืองแล้วมันจะเข้ากับหน้าไอตามากตัวเนี้ย perfect กับสีผิวไอตามาก ราคาขาย 319 บาท ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะคะสำหรับ cushion เนี่ย ถ้าเกิดเหมือนแบบ2ปลายๆ3แค่หน่อยๆอ่ะถือว่าราคาโอเคมาก เราได้แบบแพ็กเกจที่สวยแต่ไม่ดี เอ้า เฮ้ย หรือว่าแพ็กเกจมันไม่ดีมันก็เลยขายได้ราคาถูกปะไม่รู้ว่าอะแต่ราคาก็ให้ไป5เต็ม5เนาะ รวมแล้วน้องคนนี้ได้คะแนนไป 4.57 เต็ม 5 คะแนนนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าแพ็กเกจจะแบบไหลเลอะเละเทะ แต่ว่าเขากู้หน้าได้จากเนื้อ cushion จริงๆใครอยากตามตัวนี้ตามนะจ๊ะ ติดตะกร้าไว้ให้แล้วกดตามได้เลยนะจ๊ะ กดเข้าไปเขาก็จะเข้าไปที่แอปส้มจะตามได้เลย ตัวต่อมาตัวนี้ Milabelle ตัวนี้ก็ไปเจอคนเขารีวิวใน TikTok ไม่ได้รู้จักหรอกแบรนด์เนี่ย เห็นเขาพูดว่าดีก็เลยกดมา พอกดมารู้สึกว่าน่ารักดีความเป็นสีม่วงที่มันเป็นโทนแบบ lilac lilac หน่อยน่ารักดี แล้วก็ฟอนต์เนี่ยไอตาจะมองว่าน่ารักก็ได้นะไอตานึกถึงพวกฟอนต์แบบเวลาที่ฟอนต์มันเด้งอะเหมือนเวลาเราส่งเอกสารแล้วฟอนต์มันเด้งมันจะแปลกๆมันจะมีแบบบางตัวโปร่งบางตัวทึบอะมันจะเป็นแบบภาษาต่างดาวอะไรเงี้ยแต่เขาน่าจะตั้งใจเลือกฟอนต์นี้เขาอาจจะมองว่ามันดูแบบแตกต่างดีแต่ว่ามันก็น่ารักแต่ว่ามันดูทำให้ดูไม่ค่อยแพงนิดนึงแล้วก็ไอ้ตรงที่สกรีนฟอนต์เนี่ยสกรีน holo ตรงเนี้ยมันหลุดง่ายมากอะเหมือนแบบพอเวลาพกแล้วมันไปขูดอะไรอะมันทำให้มันดูเก่าพอมันหลุดแบบนิดหน่อยนิดหน่อยมันก็จะดูแบบไม่น่าใช้แล้วก็แพ็กเกจ cushion เนี่ยค่ะมันเป็นรอยขีดข่วนค่อนข้างง่ายคือ5ตัวในเนี้ยเป็นตัวที่ซื้อมาช่วงพร้อมๆกันได้ใช้ในช่วงพร้อมๆกันมันไม่มีตัวไหนเก่ากว่ากันหรือใหม่กว่ากันแต่ตัวนี้มันดูเก่ากว่าใครเพื่อนเลยก็เลยแอบแบบนิดนึงในเรื่องของแพ็กเกจนะคะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่า cushion มันก็แพ็กเกจเหมือนกันหมดแต่ว่ามันอาจจะหน้าตาเหมือนกันหมดแต่เรื่องวัสดุที่เขาใช้มันก็อาจจะมีความแตกต่างอะไรกันนิดนึงเนาะพูดถึงแพ็กเกจเลยก็ต้องเอาคะแนนแพ็กเกจก่อนแพ็กเกจเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหน้าตาไม่สวยแต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่อง leak เรื่องไหลนะคะตาให้ไป4เต็ม5สิ่งที่ตาชอบก็คือพับมีความนุ่มมากละมุนบนผิวมากรู้สึกว่าชอบพับแบบนี้มากที่สุดใน cushion แต่ก็มีคำถามนิดนึงว่ามันนุ่มซะจนแบบ มันจะเยินง่ายหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ขออนุญาตตั้งคำถามใครที่ใช้นานๆแล้วก็มาเมามอยกันได้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเขาแข็งแรงนะ หรือว่าแบบโอ๊ยเยินง่ายมากแม่อะไรเงี้ยมาบอกกันได้นะคะ แต่ให้คะแนนตรงพับตรงนี้แบบเยอะเลย เพราะว่าบางครั้งอะ cushion เนื้อมันดี แต่ว่าเจอพับที่มันแข็งหรือว่าพับที่มันแบบเกลี่ยไม่สวยอะมันทำให้เราเกลี่ยบนหน้าไม่สวยเลยนะ แล้วบางครั้งเวลาเราซื้อ cushion มาถ้าเกิดครั้งแรกเราใช้แล้วมันไม่ค่อยสวย เราไม่อยากใช้แล้วในวันอื่น เพราะว่ามันไม่มีใครจะอยากมาเสียเวลากับการแต่งหน้า เพราะฉะนั้นทำเนื้อ cushion มาแล้วเลือกพับดีๆ ส่งผลต่อการใช้งานมากจริงๆ ตัวนี้ก็เลยให้ไป4เต็ม5ค่ะ ความปกปิดไอตาให้5เต็ม5เลย ไม่ใช่ปกปิดสูงที่สุด แต่เป็นปกปิดกลางบิวได้งานผิวสวย วันนี้มีคำนี้บ่อยมาก เพราะว่าหลายๆ ตัวทำงานปกปิดทำงานผิวแบบนี้ได้สวยจริงๆ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ finish ผิวก็ให้5เต็ม5แม่สวยมาก เป็น finish ผิวที่รู้สึกว่าชอบอ่ะ คือขนาดเราเป็นคนผิวมันนะ แต่เขาไม่ได้ทำแบบให้มัน matte มากนะ แต่คือแบบมันดีอ่ะ มันดูนุ่มดูละมุน แล้วมันดูแบบยืดหยุ่นไปกับผิวดีแบบเฮ้ยทำดีจังแกแบบแบรนด์ไทยแบรนด์แบบเล็กๆทำไมทำดีจังชอบเอาไปเลย5เต็ม5ความติดทนตัวนี้ให้ไป 4.5 เต็ม 5 คะแนน เกือบสุดเกือบสุดก็จริงๆก็ถือว่าติดทนค่อนข้างมากแหละ ชอบเลยไม่มีความแบบเยิ้มหยือหยาอะไรขนาดนั้น ตัวนี้ค่อนข้างเบาสบายผิวจ้า เป็นปกปิดแต่บางเบาที่แท้ให้ไป4เต็ม5สีก็เข้ากับผิวไอตา ชอบอ่ะ อาจจะขาวกันนิดนึงแต่ว่าไม่ถึงเฉด น่าจะแบบครึ่งเฉด โอเค โอเคมาก แล้วก็ติดเหลืองหน่อยๆ เอาไป4เต็ม5ราคา 359 บาท ก็เอาไป 5 เต็ม 5 เลยแม่ อุ้ยคะแนนสูงมาก น้องได้ไป 4.64 เต็ม 5 คะแนนค่ะ อุ้ยถึงแม้ว่าแบบมาถึงเราก็ติก่อน แต่ภาพรวมคะแนนสูงมากนะคะ น้องงานผิวสวยขนาดนี้อยากตามๆก็กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ติดตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ เขาจะลิงก์ไปที่แอปส้มเนี่ยก็กดช็อปตามได้เลยเอาผิวสวยไปอวดคนอื่น เอาละมาเจอช่วงโฆษณาที่ข้ามไม่ได้เพราะว่าดิฉันไม่ให้ข้าม <laughs> แค่อยากจะบอกว่าดิฉันเนี่ยมี Lemon8 เป็นของตัวเองแล้วนะทุกคน ใครเนี่ยที่ชอบอ่านอะไรใน Lemon8 หรือว่าดูวิดีโอใน Lemon8 นะคะ สามารถไปติดตามไอตากันได้นะคะ ที่ Account Lemon8 ของไอตาเลยจ้าลงคอนเทนต์ทุกวันเลยแม่ ลงคอนเทนต์วันละหลายๆคอนเทนต์ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ ดิฉันจะพยายาม run ให้ได้ทุกแพลตฟอร์ม เขามีแพลตฟอร์มไหนเขาฮิตเขาทำอะไรกันดิฉันก็ run ให้ได้ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบอ้าวแล้วนอกจาก Lemon8 แล้วมีที่ไหนอีกหรอ ก็นี่แหละ YouTube Facebook Instagram TikTok เข้าไปติดตามกันได้เลยนะแม่แต่ละแพลตฟอร์มก็จะลงคอนเทนต์ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปตามให้มันหมดนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูรีวิวกันต่อ ตัวสุดท้าย Skintiq พอรุ่น matte ออกมาก็ดีใจเลย เพราะเราเป็นคนผิวมันเนาะขนาดว่ารุ่นก่อนอันนี้ที่เขาไม่ได้เคลมว่า matte ได้แต่ก็ชอบนะ ก็รู้สึกว่ามันโอเค ผิวมันใช้ได้ดีเลย พอเป็นรุ่น matte มา แต่อะไรรู้ไหมมีถึงเบอร์ 3 ไม่มีเบอร์ 4 เนี่ย และเราใช้เบอร์อะไร 4ก็ในเรื่องของสีเนี่ยให้คะแนนไปที่ 4.5 เอ้า เฮ้ยตีแต่ให้ 4.5 เพราะอะไรรู้ปะเพราะทางแบรนด์เขาบอกว่าเดี๋ยวเบอร์ 4 จะมี ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแล้วเห็นคนอื่นรีวิวแล้วอยากได้บ้างพอกดดูตะกร้าไม่มีเบอร์ 4เขาบอกเดี๋ยวมีจ้าเดี๋ยวเข้าแน่นอน คือถ้าใครที่ใช้ Skintific มาตั้งแต่รุ่นแรกจะรู้สึกว่าสีค่อนข้างออกเหลือง แต่ไม่ได้เป็นปัญหากับนี้เพราะนี่เป็นคนผิวออกเหลืองใช้เหลืองได้ไม่ติดแต่บางคนก็บอกว่าเหลืองไป แล้วผ่านมาสักพักแบรนด์เขามีการปรับสีว่ะให้มันเหลืองน้อยลงก็เลยรู้สึกว่าดีจังดีจนเขาฟังเสียงผู้บอเนาะไม่ใช่ผู้บริหารนะผู้บริโภคอย่างเรานะคะ ก็ยังคงรอเบอร์ 4 อันนี้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้ในมือเนี่ยเป็นเบอร์ 03W ไอตาก็ใช้ในวันนี้หน้าก็อาจจะดูแบบขาวๆนิดนึงผองๆนิดนึงแต่จะทามาถึงคอเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะดูหน้าขาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าภาพรวมก็คือเป็นขาวที่ไม่ได้เขียวไม่ได้เทาอ่ะ มันยังติดเหลืองนิดนึง แต่ไม่ได้เวอร์เกินไอตาก็พอใช้อันนี้ได้แบบกรุบๆแล้วก็ contour หน่อย ในเรื่องของสีก็เอาไป 4.5 เต็ม 5 ค่ะความปกปิดตัวนี้เอาไป 5 เต็ม 5 คือถ้าคนที่ใช้ Skintific อยู่แล้วจะรู้ว่าเขาปกปิดค่อนข้างเกือบมาก เพราะว่ามันจะมีความแบบแตะปุ๊บแล้วมันจบ ตัวเนี้ยแตะแล้วมันจบ แต่มันก็ไม่ได้เยอะเกินนะ มันไม่ได้ตึบเกินแต่รู้สึกว่าเขาทำความปกปิดมาได้ค่อนข้างที่จะสูง แต่เวลาเราทาบนผิวอะมันรู้สึกว่ามันไม่หนักบนหน้า มันไม่หนาบนหน้า หรือว่ามันไม่นั่งอยู่บนหน้า มันค่อนข้างเรียบไปบนหน้า เอาไป 5 เต็ม 5 ค่ะ finish ผิวตัวนี้ finish ผิวดีมาก ถ้าคุณชอบผิว matte แต่เขาก็ไม่ได้ matte เกิน เขาเป็น matte ที่แบบเป็นคำนิยามของความผิว matte ของยุคใหม่ เอางี้จริงๆ มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะหน้า matte แห้งกันตลอดเวลา แต่มันเป็น matte ที่ตามองดูมีมิติ แต่เอามือแตะ เอาทิชชู่แตะ มันไม่ติดออกมา มันไม่มีความเป็นน้ำออกมา เฮ้ย finish ดี5เต็ม5ความติดทน เนี่ยติดทน เวลาทาแล้วเหมือนมันแบบมันปรึ๊บไปกับหน้า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เป็นก้อนๆมวลๆนั่งบนหน้า มันมีความมวลเขาจะบางมาก มันจะเรียบไปกับหน้า แล้วก็ระหว่างวันคือรู้สึกว่าติดทนมาก ชอบ ทีนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นสูตร matte คนหน้าแห้งไม่น่ารอด เอางี้นะดิฉันบอกเลยนะ คนหน้าแห้งไม่น่ารอด แต่คนผิวมันคือเรือ ความเบาสบายผิวเอาไป4เต็ม5ด้วยความที่เขาปกปิดค่อนข้างสูง มันจะมีนิดนึง จะมีความรู้สึกนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะนะคะ แพ็กเกจไอตาให้5เต็ม5เพราะอะไรรู้ไหมคือไม่ใช่ว่าไอตาชอบสีนี้อะไรนี้นะ คือก็แล้วแต่เรื่องสีเรื่องอะไรก็ถ้าทำถูกใจเราก็แล้วแต่ แต่ว่าเท่าที่ใช้มาเนี่ยเขาตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานมากที่สุดและฝาเฝอปิดสนิทไม่มีปัญหา วัสดุเวลาไปเลอะอะไรเช็ดง่ายถึงแม้ว่าโอเคมันเป็นเงาเงาเนาะเนี่ยก็คือเห็นคนยืนหลังกล้องไปเลยจ้าถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จะแบบสะท้อนนิดนึงแต่ไม่ติดเลยมีการแบบสกรีนนูนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าลงทุนแต่แน่นอนเป็นแบรนด์ใหญ่เนาะพับใช้ดีพับนุ่มนะคะแล้วก็ขอบที่เห็นยื่นๆจริงๆอาจจะดูเหมือนแบบว้ายแล้วมันจะทำให้เป็นขอบไหมเวลาเกลี่ยอันเนี้ยพับดีรู้สึกว่าพับดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนพับแบบทุกรุ่นเลยไหมแต่เนี้ยพับดีชอบแล้วโทนสีฟ้าของพับสวยจังเพราะว่าสีตลับไอตารู้สึกว่าเข้มจังเป็นน้ำเงินแต่เปิดมามันเจอสีฟ้าที่สว่างขึ้นมานิดนึงอ่ะเฮ้ยน่ารักแล้วก็เนี่ยตลับรู้สึกว่าคงทนทนทานไม่กองไม่แก๊งไม่ค่อยมีปัญหา leak หรืออะไรไอที่เห็นเลอะๆเนี่ยเป็นเลอะจากพับเองแหละก็เลยให้คะแนนเรื่องแพ็กเกจ5เต็ม5ค่ะตัวนี้ขาย349 บาทเป็นราคาที่โอเคกำลังดีสำหรับ cushion ก็ราคา5เต็ม5รวมแล้วน้องคนนี้ได้ไป 4.78 เต็ม5คะแนนค่ะ เลิกถามว่าซื้อตรงไหนพิกัดอยู่ไหนนี่ค่ะติดตะกร้าไว้ให้แล้วลงพิกัดไว้ให้แล้วนะคะกดไปช็อปตามได้เลยจ้าสะดวกเธอเลยละสิดิฉันมันเป็นมิสป้ายยาอยู่แล้ว วันนี้คะแนนเฟอร์มากค่าคะแนนแข็งแข็งสู้กับเงินบาทเลยคะแนนเฟอร์มากวันนี้ไม่มีใครต่ำกว่า4เลยนะทุกคนเธอคะ top 3 ของวันนี้มาเริ่มกันที่อันดับ 3 ก่อนเลยอันดับ 3 ได้ไปที่น้องเมลินค่ะเขาได้คะแนนไป 4.57 เต็ม 5 คะแนนค่ะถึงแม้ว่าตลับเนี่ยจะบ้งแบบบ้งที่สุดในชีวิตที่ใช้ cushion มาเลยไม่เคยเจออันไหน leak ได้เยอะขนาดนี้มาก่อนแต่เขากู้ตัวเองจากการที่เนื้อ cushion ดีให้งานผิวสวยจ้า อันดับที่ 2 เนี่ยได้แก่น้องมิลาเบลค่ะได้คะแนนไป 4.64 เต็ม 5 คะแนนค่ะน้องหน้าตาดูบ้านๆแต่ให้งานผิวแบบลูกคุณของจริงค่ะคนนี้และ The Winner ของเราได้แก่น้อง Skintific Matte ค่ะได้คะแนนไป 4.78 เต็ม 5 คะแนนนะคะน้องตัวนี้บอกเลยว่าจึ้งใจคนผิวมันเป็น cushion ที่รอดในสภาพอากาศบ้านเราจริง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 ก็ได้เป็น The Winner ของวันนี้ไปเลยค่ะ เนี่ยนะทุกคนความ beauty blogger เนาะมีมา 6 EP และรวม cushion อันนี้แค่ในช่วงปีนี้ โอ้โห แต่ก็ยังจะรวมต่อไปนะคะ มี cushion ไหนที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกดิฉันได้นะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทีมงานจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใครอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกดิฉันได้นะคะ แล้วใครใช้ตัวไหนดีเหมือนกันหรือว่าแบบบ้า ตัวนี้ดีจะตายทำไมหล่อนไปรีวิวแบบนั้นอะไรเงี้ยก็มาเมาท์มอยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้หรือจะแลกหมัดกันก็ได้ว่าอ้าวไม่ใช่ไม่สนับสนุนความรุนแรงไม่ได้ไม่ได้ก็มาเมาท์มอยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนมากที่แวะมาดูสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกด
ได้อยู่
subscribe กดไลค์วิดีโอให้ด้วยนะ บางคนน่ะติดตามกันมาตั้งหลายปีเพิ่งรู้ว่าไม่ได้กด subscribe แต่ไม่เป็นไรวันนี้เพิ่งรู้กดเลยกดตอนนี้1วินาทีกด คลิก happy วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
If you wanna be loved, just be yourself.
คือเหมือนกินลูกอมปีศาจ พอดี happy วันเกิดน้องในทีมกินเนี่ยปากเปิกฟันเฟินน้ำเงินลิ้นและน้ำเงินหมดเราเลือกที่จะกินเค้กกันก่อนจะทำงานเชื่อปะ